สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้านพระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ สวัสดีพี่ๆยามเช้าวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่ วันนี้เหมือนเช่นเคย มีพระบ้านๆมาแบ่งปันพี่ๆและบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยพี่ไม่แพง ราคาหลักร้อยเท่านั้นครับพี่ราคาหลักร้อยเท่านั้นเอามาแบ่งปันพี่ๆเนาะพี่เนาะ ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่สบายใจได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปนะครับพี่จะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะครับพี่แล้วน้องเนี่ยขอกราบขอบพระคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมและพี่ๆที่เข้ามาอุดหนุนน้องนะครับพี่แล้วก็ถ้าอยากให้กำลังใจน้องเพิ่มเติมขอคนละหนึ่งไลค์ขอคนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับพี่วันนี้มีพระพอสมควรเลยครับพี่ ถ้าน้องไปไวเกินไปนะครับพี่ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่น้องไม่ต้องเกรงใจครับพี่ขอแค่พี่ทักทายมาเนี่ยน้องก็ดีใจมากๆเลยนะพี่เนาะเอ้ามาเริ่มต้นรายการแรกกันเลยดีกว่ามาเริ่มต้นรายการแรกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของพี่ๆนะครับพี่เอ้าเริ่มต้นรายการแรกกันที่นี่เลยครับพี่เหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อพุ่มวัดบางโค อันนี้ครับเป็นแบบไม่ตัดปีกแล้วหลังแบบหลังเรียบแบบนี้นะพี่เนาะไม่ตัดปีกพี่ๆลองดูครับพี่เห็นไหมครับพี่ดูโอ้โหอย่างเงี้ยพี่ดูไม่ตัดปีกเนื้อเงินไม่ตัดปีกแบบนี้ไม่มีห่วงนะพี่เนาะไม่มีห่วงแบบแบบนี้นะครับพี่เป็นเหรียญเปลือยๆแบบเนี้ยหลังเขายังไม่มีปั๊มยันนะที่จริงก็ต้องมีปั๊มยันหนึ่งตัวตรงนี้นะพี่เนาะแต่เนี้ยเป็นหลังเรียบเขาน่าจะลองหรือเปล่าลองพิมพ์ลองบล็อกหรือเปล่าลองผมวันนี้ผมไม่มั่นใจนะพี่เนาะแต่เป็นแบบเนี้ยพี่พิเศษดีไม่ตัดปีกแบบนี้สวยๆครับพี่หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคให้พี่ลองดูเลยเนี่ย เป็นไงครับพี่เหรียญเนื้อเงินน่ารักดีครับพี่กำลังน่ารักเลยนะพี่น้องแบบนี้สวยๆดีครับพี่สวยๆดีพี่ๆลองดูนะครับอย่างนี้เลยครับพี่หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคโอ้โหอย่างเงี้ยถ้าพี่ชอบ ถ้าโดนใจพี่ๆจัดไปพี่อย่างนี้กำลังสวยกำลังน่ารักเลยนะพี่เนาะเนื้อเงินเก่าๆสวยๆแบบนี้เลี่ยมเรียบร้อยแล้วพี่เลี่ยมเรียบร้อยเลี่ยมแบบคลาสสิกวินเทจแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับพี่คลาสสิกดีพี่อย่างนี้เอาห้าร้อยบาท เปิดประเดิมให้รายการแรกให้กับพี่เหรียญเนื้อเงินแบบนี้ครับพี่หลวงพ่อพุ่มวัดบางโคนะพี่โอ้โหเอาแค่ห้าร้อยบาทราคาไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆนะพี่เนาะรายการต่อมาเป็นเหรียญปลอดภัย เหรียญปลอดภัยหลวงปู่แพ้วปาวโลอย่างนี้พี่เลขเลยหนึ่งห้าสี่ต่อโค้ดเลยหลวงปู่แพ้วปาวโลแบบนี้สวยๆเหรียญออกสีส้มๆกำลังน่ารักเลยครับพี่ออกส้มๆกำลังน่ารักเลยครับพี่เหรียญปลอดภัยวัดลางหมันนะพี่เนาะจังหวัดนครปฐมแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีพี่ดูสะท้อนไฟให้ดูก่อนเล่นไฟก่อน เล่นไฟให้พี่ๆดูก่อนเป็นไงพี่แสบตาดีไหมครับพี่สวยงามดีนะส้มๆดีพี่กำลังสวยกำลังน่ารักเลยทีเดียวเนาะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่ดูโอ้โหดูรายละเอียดเหรียญคมชัดดีนะพี่นะรายละเอียดเหรียญคมชัดดีนี่ครับพี่แล้วมีการต่อโค้ดหลวงปู่แพ้วนะพี่เนาะปวโลแบบนี้ต่อหมายเลข number หนึ่งห้าสี่แบบนี้นะครับพี่เนาะหลวงปู่แพ้วเปาโลแบบนี้พี่ๆลองดูถ้าชอบนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาท เหรียญหลวงปู่แพ้วเอาสี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่จอบใหญ่หลวงพ่อไปวัดกำแพงแบบนี้เหรียญหล่อเก่าๆหล่อโบราณแล้วเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่เลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่แล้วดูเนื้อหาโลหะแบบนี้เนื้อหาโลหะแบบนี้น้องบอกได้เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพง พี่ๆลองดูนะครับเนื้อหาโลหะเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับเนี่ยเก่าดีพี่เก่าดีเนาะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่อย่างนี้เลยโอ้โหสวยงามดีพี่สวยงามดีเก่าๆอย่างนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่เก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูเลยสวยงามดีจริงๆครับพี่ดูเก่าๆแบบนี้พี่ดูเนื้อโลหะตรงนี้พี่ดูรอยย่นโลหะแบบรอยไหลโลหะแบบเนี้ยเก่าคลาสสิกถึงใจดีไหมครับพี่อย่างนี้เนาะพี่เนาะคลาสสิกดีพี่หลวงพ่อไปวัดกำแพงแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่ที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดเนาะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมอ่าเจ็ดแปดอย่างนี้ครับพี่เอาสี่ร้อยบาทเหรียญหล่อพ่อไปก็เอาแค่สี่ร้อยเป็นไงครับพี่ราคาแบ่งปันบอกแล้วแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูนะครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์ เหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูเนื้อหาครับพี่เหรียญเก่าๆแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีครับพี่ดูโอ้โหเป็นไงพี่เนื้อหาแบบเนี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับเก่าดีนะพี่ดูดูดูนี่ดู เก่าดีพี่เก่าดีครับอย่างเงี้ยเหรียญหล่อเก่าๆเป็นงานหล่อเก่าๆแบบนี้เนื้อหาจัดจ้านดีครับพี่เก่าดีเนาะพี่เนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปครับพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่ด้านหลังมีรอยจานนะพี่ด้านหลังมีรอยจานแบบนี้เลยนะพี่เนาะด้านหลังรอยจานแบบนี้พี่ๆลองดูครับอย่างเงี้ยชอบกันไหมเอ่ยอย่างนี้ชอบกันไหมเอ่ยพี่อย่างนี้เหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์นะพี่เอาแค่สี่ร้อยบาท เหรียญหล่อพระเจ้าห้าพระองค์เอาแค่สี่ร้อยครับพี่โอ้โหดูราคาไม่แพงเอาบอกแล้วว่าไม่แพงจริงๆพี่รายการต่อมาเป็นเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพเหรียญสองสี่แปดสองเหรียญยอดนิยมของหลวงพ่อเลยครับพี่เหรียญเก่าๆเหรียญปั๊มข้างกระบอกใช่ไหมพี่แล้วก็ห่วงเชื่อมแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่ผมได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพดอกจันโค้งดอกจันแตกแบบนี้พี่สองสี่แปดสองพระครูนิวาสธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควเขาว่าอย่างนั้นเนาะพี่เนาะหลวงพ่อเดิมพุทธสโลพี่ๆลองดูเนี่ยพี่ดูเก่าๆบ้านๆแบบนี้พี่ได้มาแบบนี้เลยแล้วพี่ลองดูพื้นเหรียญสองข้างมีรอยจานเนาะพี่เนาะรอยจานพุทธซ้อนแล้วก็รอยจานนะ เขาเรียกอะไรนะ ณซ่อนหัวใช่ไหมพี่อย่างนี้น้องก็จำชื่อไม่ได้ลองดูนะครับพี่อย่างเงี้ยเก่าดีพี่สวยงามดีครับพี่เหรียญเนี่ยผ่านการใช้งานมาบ้างเลยพี่เนาะตามอายุของปีเลยพี่สองสี่แปดสองโอ้โหดูอย่างเงี้ยพี่สวยงามคลาสสิกดีพี่เนื้อเงินห่วงเชื่อมแบบนี้สวยๆห่วงเชื่อมแบบนี้สวยๆครับพี่เราดูรายละเอียดยังดูน่ารักดีพี่รายละเอียดถือว่ายังดูน่ารักดีเนาะพี่เนาะสองสี่แปดสองสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีอย่างนี้เลยพี่หลวงพ่อเดิมพุทธสโลนี่เลยครับพี่ดูอื้อหือเป็นไงพี่คลาสสิกดีไหมครับพี่อย่างนี้ชอบไหมครับพี่ลองดูนะพี่นะลองดูนะครับพี่เหรียญอย่างเงี้ยเอาแค่หกร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อเดิมเอาหกร้อยบาทครับพี่เอารายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ มาอีกหนึ่งเหรียญสายนครสวรรค์นะพี่เนาะเหรียญมณฑป เหรียญมณฑปเหรียญฉลองมณฑปหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคที่ระลึกฉลองมณฑปอายุแปดสิบแปดปีหลวงพ่อพรหมนะพี่เนาะเหรียญนี้เนื้อทองแดงสวยๆผมบอกได้เลยว่ารายละเอียดคมชัดมากนะพี่มณฑปสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่สวยงามดีพี่แล้วบอกได้เลยว่ารายละเอียดคมชัดพี่ๆลองดูก่อนนะครับพี่ๆลองดูก่อนพี่ๆลองดูก่อนเห็นพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อคมชัดริ้วจีวรคมคมพี่ๆลองดูนะครับพี่รายละเอียดคมชัดดีครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะพี่นะดูริ้วรอยเป็นไงพี่โอ้โหเส้นขนแมวเส้นแกะบล็อกยังคมชัดดีครับพี่ดู ที่ระลึกฉลองมณฑปอายุแปดสิบแปดปีหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคพี่ๆลองดูครับสวยงามดีครับพี่แล้วบอกได้เลยว่ารายละเอียดในคมชัดดีครับพี่รายละเอียดคมชัดดีเนาะพี่เนาะตัวยันคมๆแบบนี้หลังยันสิบอย่างนี้ในมณฑปแบบนี้โอ้โหสวยงามมากๆครับพี่ลองดูเนาะอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะพี่นะน้องบอกแล้วเอามาแบ่งปันพี่ๆเอาแค่สี่ร้อยบาทโอ้โหดูราคาไม่แพงนะพี่เนาะราคาเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพง แล้วรายการต่อมาเป็นพระชัยวัฒน์ พระชัยวัฒน์น้องบอกก่อนว่าไม่ทราบที่พระหล่อพระชัยวัฒน์ครับพี่พระหล่อรูปหล่อพระชัยวัฒน์แบบนี้อันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่เนาะ <coughs> ขออภัยครับพี่ลองดูเอาแล้วกันพี่ลองดูเอาแล้วกันเนาะพี่เนาะสวยๆแบบนี้พี่เก่าๆดีแต่น้องไม่ทราบที่พี่ก็รู้อยู่ท่านน้องบอกไม่ทราบที่แล้วราคาเนี่ยโหยเบาหวิวเลยละพี่ลองดูแล้วกันนะครับพี่เนี่ยพี่ดู เหรียญหล่อพระชัยวัฒน์สวยๆแบบนี้ครับพี่เหรียญหล่อพระชัยวัฒน์สวยๆพี่ๆลองดูนะครับพี่เนี่ยดูเป็นไงพี่เนื้อหาแบบเนี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับเนื้อหาแบบเนี้ยพี่ชอบไหมครับโดนใจพี่ๆไหมครับอย่างนี้เนาะพี่เนาะลองดูเลยพี่ลองดูเลยครับแบบนี้นะพี่นะแม่ถ้าชอบจัดไปพี่ถ้าชอบจัดไปครับพี่อย่างนี้เลยลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่อย่างนี้ครับผมโอ้โหอย่างเงี้ยพี่บอกได้เลยว่าเอาแค่สามร้อยบาท อย่างนี้บอกได้เลยว่าเอาแค่สามร้อยบาทครับพี่เอาลองดูครับพี่ลองดูเนาะรายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่แจกแม่ครัวหลวงปู่สุขแจกแม่ครัวแบบนี้เนื้อผงแบบนี้พี่คล้ายๆเนื้อผงใบลานแบบนี้นะพี่นะเก่าๆดีพี่เก่าๆดีอย่างนี้นะพี่นะลองดูครับพี่ลองดูครับอย่างนี้โอ้โหสวยงามดีครับพี่ สวยงามดีเนาะพี่เนาะอย่างนี้ลองดูเลยพี่หลวงปู่สุขแจกแม่ครัวเก่าๆพี่ลองดูโอ้โหเป็นเนื้อสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยถ้าชอบนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูนะครับ แบบนี้เลยพี่เนื้อหาประมาณนี้เนื้อหาประมาณนี้เลยครับพี่ลองดูครับแหมเป็นไงพี่เก่าคลาสสิกโดนใจพี่ๆไหมครับเก่าคลาสสิกโดนใจพี่ๆไหมครับแบบนี้เนาะพี่เนาะหลวงปู่สุขแจกแม่ครัวเนื้อผงใบลานแบบนี้เอาสามร้อยบาทโอ้โหดูราคาเป็นไงพี่ราคาโดนใจไหมครับพี่อย่างนี้รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรพี่เก่าๆพี่ลองดูหลังแบบนี้แหมเป็นไงพี่คลาสสิกไหมครับพี่ลองดูครับพี่ดูเก่าๆดีพี่เก่าๆดีพี่ๆลองดูครับนี่เลยนี่ครับพี่เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชร เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเนื้อหาเก่าๆเนื้อหาเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่ดูอย่างนี้เลยครับพี่เก่าดีพี่อย่างนี้ถ้าชอบนะจัดไปพี่เก่าดีอย่างนี้ถ้าชอบจัดไปครับพี่หลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงเหรียญหล่อเก่าๆได้มาบ้านๆแบบนี้เลยนะพี่เนาะถ้าชอบจัดไปเอาแค่สามร้อยบาท เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรเอาแค่สามร้อยบาทเหมือนกันครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่วันนี้มีโอกาสได้เจออ่ารูปเหมือนปั๊มไม่ใช่รูปเหมือนปั๊มเหรียญอ่าพระ อ่ารูปหล่อพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน ลวนเลยพี่ลวนเลยพี่เอาลองดูนะพี่นะอันนี้เป็นรูปหล่อพิมพ์นิยมนะพี่เนาะหลวงพ่อเงินอย่างนี้ครับพี่แล้วอันนี้องค์เนี้ยพี่ดูติดช่อมาแบบนี้เลยติดช่อมาแบบนี้เลยพี่ๆที่ชอบแบบติดช่อนะพี่นะมีมาแบ่งปันแล้วหนึ่งองค์นานๆจะเจอทีพี่นานๆจะเจอทีเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วนะพี่เนาะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้วครับพี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแบบนี้แล้วเขามีติดช่อมาด้วยนะพี่เนาะลองดูเนื้อหาแบบนี้พี่ เนื้อหาแบบนี้ครับพี่ลองดูนะครับพี่ถ้าชอบจัดไปเลยพี่ลองดูครับเนี่ยดู แม่ดูสวยงามดีพี่สวยงามดีได้ล่ำล่ำเลยพี่องค์นี้ได้ล่ำล่ำแบบนี้เลยพี่ดูล่ำบึกเลยล่ำบึกเลยแล้วเนื้อหาแบบนี้เนื้อหาแบบนี้คลาสสิกดีจริงๆพี่เก่าๆคลาสสิกโดนใจพี่ๆไหมครับลองดูเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยครับพี่แล้วเขาไม่ติดช่ออย่างนี้เลยพี่เนี่ยติดช่อมาแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะเนี่ยสวยงามคลาสสิกแหม่ ถ้าพี่ๆท่านใดชอบเนาะแบบที่มีติดช่อแบบเนี้ยพี่เอามาแบ่งปันแค่ห้าร้อยบาท หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมแบบเนี้ยครับพี่ติดช่อนะแบบเนี้ยพี่เอาแค่ห้าร้อยบาทครับพี่ลองดูครับพี่ถ้าชอบจัดไปนะครับพี่ถ้าชอบจัดไปรายการต่อมาเป็นพระปิดตา พระปิดตาแบบนี้ครับพี่ถักเชือกมัดเชือกแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่เก่าๆดีอันนี้น้องไม่ทราบที่นะพี่เนาะน้องบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ทราบที่พระปิดตามัดเชือกแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปลองดูครับพี่ลงรักปิดทองแล้วมีมัดเชือกแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่ดูคลาสสิกดีแบบนี้ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยครับพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับพี่ดู อ้าวพระปิดตาเก่าๆคุกลักปิดทองแบบนี้คลาสสิกดีพี่เนื้อหาแบบนี้เลยครับพี่เนื้อหาแบบนี้เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆบอกได้เลยว่าไม่แพง ไม่ทราบที่ไม่ทราบที่บอกได้เลยว่าไม่แพงพี่ๆลองดูอย่างนี้เอาแค่สามร้อยบาท อย่างนี้ก็เอาแค่สามร้อยบาทครับพี่ลองดูนะครับพี่เนาะถ้าชอบรายการไหนอยากดูรูปเพิ่มเติมแจ้งน้องได้ไม่ต้องเกรงใจครับพี่ลองดูเลยครับแบบนี้โอ้โหดูรายการนี้ครับพี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้พี่ๆลองดูครับเป็นไงพี่คลาสสิกดีไหมครับพี่อย่างนี้คลาสสิกดีไหมครับพี่ลองดูนะครับอย่างนี้เลยพี่ๆลองดูครับเนี่ยพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบไข่ขึ้นแบบแม่สะใจแบบนี้คลาสสิกจริงๆพี่ลองดูนะครับพี่เนาะลองดูนะครับพี่แบบนี้เลย อ่าเนื้อเนื้อว่านแบบนี้นะพี่เนาะเนื้อว่านแบบนี้คลาสสิกดีลองดูพี่ๆลองดูนะครับพี่นี่ดูแบบนี้เลยครับพี่โอ้โหสวยงามดีจริงๆพี่สวยงามดีจริงๆเก่าๆแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้ครับพี่ลองดูเนาะพี่เนาะนี่เลยใต้ฐานแบบนี้พี่ใต้ฐานแบบนี้โดนใจไหมเอ่ยอย่างนี้ครับพี่เอาห้าร้อยบาท หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้เอาห้าร้อยบาทครับผมรายการต่อมาโอ้โหใกล้จะหมดแล้วนะพี่นะคลิป อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะพี่ใกล้จะหมดแล้วพี่ๆลองดูนะครับพี่อย่างนี้ถ้าชอบเนาะพี่เนาะรีบจัดเลยพี่ระวังไม่ทันรายการต่อมาเป็นอ่าเหรียญหล่อเจ้าสัวเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่เหรียญหล่อเจ้าสัวแบบหล่อเก่าๆแบบนี้เลยพี่ๆลองดูนะครับพี่หล่อเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับนี่ดูเหรียญหล่อเจ้าสัวเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับเนี่ย เก่าๆสะใจดีครับพี่ลองดูนะครับพี่เนี่ยโอ้โหดูเนื้อหาแบบนี้ครับพี่เนื้อหาแบบนี้พี่ๆลองดูครับ หล่อเก่าๆสวยๆแบบนี้ถ้าโดนใจพี่ๆจัดไปนะพี่เนาะเอามาแบ่งปันพี่ๆบอกได้เลยเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงเลยพี่ดูเป็นไงพี่ความเก่าสะใจดีไหมครับพี่ความเก่าสะใจดีไหมครับพี่ลองดูนะพี่เนาะอย่างนี้เลยแม่สวยงามดีจริงๆพี่สวยงามดีจริงๆครับอย่างนี้เลยครับพี่ลองดูนะครับอย่างนี้เลยลองดูพี่ๆลองดูนะครับเนี่ยลองดูครับพี่อย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาท เหรียญหล่อเจ้าสัวเงี้ยเอาแค่สี่ร้อยครับพี่รายการต่อมาเป็นสามเกจิวัดหนังแบบนี้เหรียญสามเกจิวัดหนังเป็นเหรียญเสมาเนาะพี่เนาะทรงเดียวกับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้านหลังเป็นยันสี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังด้านหน้าเนี่ยพี่เป็นสามเกจิที่เป็นเจ้าอาวาสวัดหนังเนาะพี่เนาะเออผมจำชื่อไม่ได้แล้วก็จะมีหลวงปู่เอี่ยมนั้นหนึ่งละผมจำชื่ออีกหลวงพ่ออีกสองหลวงพ่อไม่ได้ต้องขออภัยด้วยครับพี่เดี๋ยวไปหาข้อมูลให้เพิ่มเติมเนาะพี่เนาะอันนี้เป็นเหรียญสามเกจิที่เป็นเจ้าอาวาสที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหนังเนาะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่คลาสสิกดีพี่ลองดูรายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดดีนะครับพี่รายละเอียดถือว่ายังดูคมคมชัดๆแบบนี้พี่ลองดูนะครับพี่สวยงามดีพี่สวยงามดีเนาะแล้วบอกได้เลยว่าเอามาแบ่งปันไม่แพงหรอกพี่เอามาแบ่งปันพี่ๆไม่แพงพี่ๆลองดูครับรายละเอียดถือว่ายังดูคมชัดครับพี่รายละเอียดถือว่ายังดูคมๆชัดๆแบบนี้พี่ลองดูครับเนี่ยโอ้โหดูสวยงามดีครับพี่สวยงามดีเนาะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่ตัวยันคมๆเนี่ยพี่ยันสี่ของหลวงปู่เอี่ยมแบบนี้สวยงามดีครับพี่แหมพี่ลองดูครับพี่เนี่ยเสมาสวยๆแบบนี้ครับพี่เสมาสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูนะครับพี่เนี่ย หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง แล้วก็มีเจ้าเหมือนจะเป็นเจ้าคุณผลหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะพี่น้องต้องขออภัยจริงๆพี่เป็นสามเกจินะพี่สามเกจิที่เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดหนังแบบเนี้ยสวยงามดีเหรียญทองแดงสวยๆแล้วเขาเลี่ยมมาเรียบร้อยแล้วครับพี่อย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทโอ้โหเหรียญสามเกจิเอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่อ่าเหรียญสิบทัศนะพี่เนาะเหรียญหล่อสิบทัศอันนี้จะเป็นเหมือนเนื้ออะไรเนื้อตะกั่วใช่ไหมพี่คล้ายๆเนื้อตะกั่วแบบเนี้ยพี่ลองดูนะเขาอยู่ในเลี่ยมแบบเนี้ยน้องก็ไม่มั่นใจแล้วเขาเรียบพี่ดูเลี่ยมคลาสสิกวินเทจแบบนี้เลยเนาะพี่เนาะอ้าวสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปีสองห้าหนึ่งสองแบบเนื้อตะกั่วผมดูเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะเดี๋ยวลองดูดูลงกล้องอีกที เนี่ยพี่น่าจะใช่เลยเนาะพี่เนาะอย่างเงี้ยน่าจะเป็นเนื้อตะกั่วประมาณนี้เนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ดูแม่คลาสสิกดีพี่คลาสสิกดูดูการหล่อแบบหล่อตะกั่วแบบเนี้ยพี่ลองดูนะครับพี่คลาสสิกดีจริงๆพี่ดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะจัดไปเลยพี่ถ้าพี่ชอบจัดไปสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเก่าๆสวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ดูอื้อหือเป็นไงพี่คลาสสิกโดนใจพี่ๆไหมครับอย่างนี้เนาะพี่เนาะถ้าชอบนะพี่นะอย่างนี้เอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่นี่เลยสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอาแค่สี่ร้อยบาทครับพี่ ลองดูนะครับพี่เอ้ามาถึงรายการสุดท้ายของคลิป อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วครับพี่เป็นนี่เลยครับพี่ปางลีลาเม็ดขนุน ปางลีลาเม็ดขนุนแบบนี้เนื้อดินพี่ๆลองดูครับพี่พี่ๆที่ชอบสายเนื้อดินลองดูพี่ๆลองดูนะครับพี่ดูคลาสสิกดีไหมครับพี่อย่างนี้คลาสสิกดีไหมครับพี่ดูโอ้โหดูเนื้อดินเป็นไงพี่เนื้อดินแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับเนื้อดินแบบนี้โดนใจพี่ๆไหมครับลองดูนะครับพี่อย่างนี้เลยพี่ๆลองดูครับเงี้ยโอ้โหเป็นไงครับพี่ดู อ่าดูพี่ดูอย่างนี้แม่คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีเนาะพี่เนาะอย่างนี้เลยครับพี่สวยงามดีจริงๆพี่สวยงามดีจริงๆเนาะพี่เนาะนี่เลยอย่างเงี้ยเนื้อดินแบบนี้เก่าๆดีพี่ๆลองดูนะพี่นะถ้าชอบจัดไปพี่พระปางลีลาเม็ดขนุนแบบนี้พี่เอาแค่สองร้อยบาท ฟังไม่ผิดฟังไม่ผิดครับพี่เอาเป็นให้เป็นโบนัสสำหรับพี่ๆที่อยู่ดูจนครบจนถึงรายการสุดท้ายของคลิป อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เลยครับพี่เม็ดขนุนแบบนี้พี่เอาแค่สองร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะพี่เนาะยามเช้าวันพฤหัสแบบนี้น้องนำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วนะครับพี่ลองดูเลยชอบรายการไหนทักทายน้องได้อยากดูรูปเพิ่มเติมรายการไหนแจ้งน้องได้เลยพี่แค่พี่ทักทายมาน้องก็ดีใจแล้วครับพี่เอาวันนี้ครับพี่น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปน้องต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ